สามพยางค์ก็ได้ครับเขียนสามพยางค์ก็ได้ เขียนแผนกด้วยนะครับ ว่าอยู่แผนกไหนนะฮะ
ตรงมุมด้านล่างนะฮะเขียน
เหมือนกับการที่วันนี้เรามีการทำ team building พร้อมกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์กันด้วยระหว่างออฟฟิศเชียงใหม่กับทีม เดอะบุชแคมป์นะครับ เพราะว่าเราก็มีการติดต่อประสานงานพูดคุยกันอยู่บ่อยๆนะปีนี้มาคอนเซ็ปต์ Everyone is our hero นะครับ ใครรู้ความหมายบ้างคืออะไรครับ
ค่ะ ทุกคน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  ดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นละครที่มีคุณภาพ ขอให้ทุกคนแสดงฝีมือออกมาให้เต็มที่ หลักๆก็คือ
นะฮะ พร้อมพร้อมครับท่านต่อไปฮะ
นี่ค่ะ
นี่ ตัวตึงประจำ
ตัวตึงประจำแม่บ้านมาแล้วฮะ
ดูแลความเรียบร้อยให้เรา วันนี้เดี๋ยวขอท่าเต้นนิดนึง
ครับผม
อ่าผมมีกิ้วชิกิ้วอโปชิยศยศยศคุณถาวรไม่ช่วยปรบมือเลย คุณคุณขยับมาข้างหน้าคุณอย่าไปเบียดเขาอ่าให้เต้นข้างๆน้องๆเลย มีแฟนยังครับ
มีแล้วด้วย
คนหล่อก็อย่างเงี้ยชิกิ้วชิกิ้วอโปชิเอวมา
สีซอสีซอ
เอวไป
จักรยานนั้นมีสองล้อ
โยกด้วย โยกหน่อย
จักรยานนั้นมีสองล้อปู่ชิวสีซอโลมาจิกกิ้วจิกกิ้ว
ผมว่าโหวตให้พี่จันจี้เถอะนะครับโอเคครับขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับสุดยอดสุดยอด
ขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ละละปิ๊บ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 โอ้ละละปิ๊บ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 
โอเคเอารอบเดียวพอ
รอบเดียว
เดี๋ยวความต้องพร้อม เอ๊ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่าสามสี่ไป
รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ละละปิ๊บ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 โอ้ละละปิ๊บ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 
วิ่ง เอา โอเคเอารอบเดียวพอ
รอบเดียว
เดี๋ยวความดันอ่าพร้อมครับเต็มตัวลงมาพร้อมขึ้นมือฮะ แฟนโอ้โหพี่จันจี้จัดเต็มโอ้โหคือแกพร้อมบินน่ะ
เกพร้อมพุ่งเลยนะพุ่งเลย
แกพร้อมพุ่งเหลาอ่ะเออโอเคดูแล้วว่าถ้าแผนกเราเต้นไม่ดีคือลำบากคนซ้ายขวาด้วยเพราะนั้นจัดเต็มนะฮะพี่จันจี้ฮะพร้อมสามสี่ลงมาชิกิ้วชิกิ้วอโปชิเอวมา
สีซอสีซอ
เอวไป
จักรยานนั้นมีสองล้อ
โยกด้วย โยกหน่อย
จักรยานนั้นมีสองล้อปู่ชิวสีซอโลมาจิกกิ้วจิกกิ้ว
ผมว่าโหวตให้พี่จันจี้เถอะนะครับโอเคครับขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะ อย่ายอมนะฮะอย่ายอมควานช้างมีสิทธิ์โดดสูงนะฮะรอบนี้ฮะผมบอกเลยควานช้างโดดสูงเฮ้ยไปแล้วพี่พี่อย่ายอมผมเชียร์พี่อยู่ พี่ครับขอลงจังหวะกับเขาด้วย เอวครับพี่เอวเอว เอวไปเอวไป ต้องให้แล้ว ผ่านผ่านผ่านขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณ
เดินรอพบกับสายหมอก แต่ก็นออุกนอทาโอนอตาสุ
ต่างๆ แนะนำดี
ใจ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สู่ขอบฟ้าที่ไกล